มาทำตะโก้อัญชันมะพร้าวอ่อนแบบง่ายๆกันค่ะ อยากรู้วิธีทำเป็นยังไง ไปดูกันเลย น่ากิน โดยกวางจะใช้เป็นน้ำสะอาดใส่หม้อต้มไว้ ตามด้วยดอกอัญชัน ตั้งไฟต้มให้น้ำออกสีเลยค่ะ พอได้สีตามที่ต้องการแล้ว เอาเทกรองผ่านกระชอน แยกเอาแต่น้ำไว้ แล้ววันนี้ก็จะใช้เป็นถ้วยสามออนแบบนี้ เอาวางเรียงเตรียมไว้ก่อนเลย และจะเอาแป้งข้าวเจ้าใส่กระทะที่จะใช้กวน ตามด้วยแป้งมันสำปะหลัง น้ำตาลทราย และน้ำมะพร้าวใส่ลงไปนิดหน่อยก่อน คนๆให้เข้ากันให้แป้งละลายเลย พอแป้งละลายหมดแล้วจะใส่น้ำมะพร้าวที่เหลือลงไป ตามด้วยน้ำอัญชัน คนๆให้เข้ากันอีกหน่อย และเอาขึ้นตั้งไฟเลยค่ะ ในช่วงแรกให้ใช้เป็นไฟแรงก่อนได้เลยนะคะ คนๆตลอดเลย พอคนๆมาสักพัก ตัวขนมจะข้นขึ้น สีเงาใสก็ใช้ได้เลยค่ะ จะใส่เนื้อมะพร้าวอ่อนลงไป คนๆให้ร้อนอีกครั้งก็ใช้ได้เลยนะคะ ของกวางได้ประมาณนี้ ให้ตักขนมในขณะที่ยังร้อนๆใส่ในถ้วยเลย จะตักใส่ถ้วยใส่แค่เกือบถึงขีดล่างของถ้วยนะคะ ประมาณนี้ ของกวางจะทำได้ทั้งหมด ยี่สิบสอง ถ้วยเลยค่ะ จากนั้นจะเอาเกลือป่นใส่หม้อไว้ ตามด้วยน้ำตาลทราย แป้งข้าวเจ้า และน้ำสะอาดค่ะ คนๆให้เข้ากันให้แป้งละลายเลย พอแป้งละลายดีแล้วจะใส่น้ำกะทิลงไป คนๆให้เข้ากันอีกหน่อย และเอาขึ้นตั้งไฟเลยค่ะ จะใช้เป็นไฟอ่อนและคนๆตลอดเลยนะคะ พอกะทิเดือดข้นๆขึ้นแบบนี้ ก็ใช้ได้เลยค่ะ ตักกะทิในขณะที่ยังร้อนๆมาราดใส่ขนมเลย ทำตอนร้อนหน้าขนมจะเนียนสวยนะคะ และปล่อยไว้ให้เย็นเซ็ตตัวก็พร้อมเสิร์ฟเลยค่ะ จะได้ขนมละมุนละมุนอร่อยอร่อย น่ากิน ถ้าทุกคนดูมาถึงตรงนี้แล้ว กวางขออิโมจิรูปหัวใจสีฟ้าคนละหนึ่งดวงนะคะ